ค่ะอยากให้พูดถึงเรื่องย่อเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับ MyboyTheseries นะครับก็ เป็นซีรี่ย์วายนะครับ เป็นการเล่าเรื่อง ของกลุ่มนักศึกษานะครับ กลุ่มหนึ่งซึ่ง มีโอกาส ได้มาเจอกันระหว่าง พระเอก กับพระเอก <laughs> นะครับ ซึ่งอีกคนเนี่ยก็อกหักมาจากอีกฝ่ายหนึ่งพอได้มาเจอกันก็เกิดเรื่องราวความรัก แล้วก็เกิดความสนุกสนานหลาย ๆ อย่างขึ้นในเรื่องนี้ครับผม
ค่ะคนไหนเป็นพระเอกกับพระเอกคะ
พระเอก
ก็จะมีอยู่ สองสสองคู่สามคู่นะครับ ก็จะมีคู่นี้ครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่ง
อันนั้น
ครับผมชื่อปาโกะอธิวัฒน์นะครับ รับบทเป็นนัทครับ เป็นนายเอก นายเอก
ครับผมชื่อคณาโชติวรโชติกูลนะครับ รับบทเป็นสถาครับผม
ชื่อเน็ตครับธนชชาเผ่าสังครับ รับบทเป็นบอลครับผมมาแย่งเขาสองคนนี้แหละฮะ
เราสองคนจะจะเกี่ยวพันกัน
ต้อง
ครับผมเลสนภัสสมุวงศ์ครับรับบทเป็นนายครับ
สวัสดีครับ ชื่อใจแอนนะครับ สารัตน์นะครับ รับบทเป็นเจไดครับ
ก็อยู่นี่คู่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่
ใช่ค่ะ เราเป็นสมทบแต่ทำให้สงสารมากขึ้น
นี่ก็จะเป็นน้องพลอยใสนะครับจาก เอ เอฟ นะครับที่ได้มีโอกาสมามาร่วมสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ด้วย นะครับผมอีกคู่หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือจะเป็นคู่ของ อ้าวโหเหงื่อแตกมากเลย
แนะนำแทนก็ได้ค่ะแนะนำแทน
อ่าแนะนำเอ่อก็จะเป็นน้อง น้องเกต นะครับ แล้วก็ น้องขนมนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่จะเป็นคู่เดียวนะครับที่จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย แท้ๆนะครับ ผมก็จะมีเป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็น่ารักมาก ๆ ทุก ๆ คู่เลยสำหรับเรื่องนี้นะครับ
อ่ะอย่างตอนเนี้ยมี อ่าซีรี่ย์วายค่อนข้างเยอะใน lineTV เลยนะเรากดดันไหมคะว่าแบบ เราจะมีความคาดหวังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยก็พอได้ทราบ จากพี่นุชนะครับ ว่าจะได้มาทำเรื่องนี้ก็ดีใจอยู่แล้วนะครับ ที่จะได้มาทำซีรี่ย์วายซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม ทีนี้เนี่ยถามว่ากดดันหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ได้กดดันอะไรเลย เพราะผมเชื่อว่ากลุ่มซีรี่ย์วายเนี่ย เขาค่อนข้างเปิดใจอยู่แล้วนะครับว่าเขา รักในการที่จะดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่เราเนี่ย ทำให้มันเต็มที่นะครับทำให้มันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไป กดดันตัวเองมากนัก ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันก็จะออกมาดีที่สำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยจุดขายอย่างหนึ่งคือนักแสดงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเอ่อนักแสดงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลย นะครับ ซึ่งทีมงานทุกคนเนี่ยคัดเลือก มาอย่างดีที่สำคัญเราเวิร์กช็อปกันเข้มข้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วยตัวเรื่องด้วยนักแสดง ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะไปได้ดีครับ
เริ่มถ่ายทำบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้กำหนดการใกล้เปิดกล้องแล้วครับ น่าจะเป็นเดือนเดือนหน้านี้นะครับ
คาดว่าจะมาให้ได้ชมกันประมาณช่วงไหน
ก็ถ้าไม่ติดอะไรนะครับ น่าจะเป็นปลายปีนี้ เราน่าจะได้ชมกันครับผม ครับ
ค่ะ พี่หนุ่มอะครับพี่หนุ่ม
โอ้สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้มีบท
ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณพี่นุชขอบคุณปาโกที่ชวนมาแสดงในเรื่องนี้นะครับปกติก็จะเจอเราพวกเราจะเจอกันแต่ในเวทีการประกวดนางงามเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นนักแสดงหน้าใหม่เพราะใหม่ทุกปีแล้วแต่ฝีมือหมอ ก็สนุกดีค่ะเอ่ออย่างหนึ่งคือเรารู้สึกกระฉับกระเฉงเวลาได้เจอเนี่ยเด็กๆรุ่นอย่างเงี้ยมันชื่นใจอย่างแรกคือชื่นใจ
รับบทเป็นอะไรครับพี่
รับบทเป็นเจ๊อะไรโทนี่เจ๊โทนี่ก็ บทก็จะแสบๆคันๆหน่อยนึงก็แล้วแต่ปาโกเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะให้เล่นบทอะไรก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยู่ที่คน ค่ะ
อ่ะก็สนุกค่ะแล้วก็เอ่ออย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าน้องๆเนี่ยเขาเขาเวิร์กช็อปกันหนักมาก อยากให้ให้คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์ให้กำลังใจน้องๆเขาด้วยเนี่ยค่ะ
ค่ะสุดท้ายให้ฝากนิดนึงค่ะ
เอาฝากไว้ค่ะ
ก็ มั่นใจฝีมือทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับทีมงานหรือนักแสดง ก็ ฝากดีกว่าค่ะ ฝากช่วยเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ เป็นซีรี่ย์วายเรื่องหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนถึงแม้จะประสบการณ์น้อย แต่ว่าทุกคนทำเต็มที่อยากให้เปิดโอกาสให้น้องๆ อยากให้ ทุกคนชมผลงานของพวกเรา และก็ฝากน้องๆทุกคนไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ